อ่านออกเสียงนะ ออกเสียงตามนะ Windy
Windy
wind
Wind
windy
Windy
cloudy
Cloudy
cr cr
คือ
cloud
cloudy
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 ZEKI นั่งดีๆ
อันนี้เป็นข้าวดีอันนี้เป็นข้าวดีเหรอ
windy
Windy
wind
Windy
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 แปลว่าอะไรทำไม สภาพอากาศเป็นยังไง
ปิวลมแรง
ปลิวก็คือลมแรงใช่ไหม
แรง
cloudy
cloudy ที่บ้านเราก็ลมแดง
ทำไม อ่าฮะ cloudy เป็นยังไง
cloudy แปลว่าสว่าง
มีอะไรเยอะเลยมีก้อนอะไรเนี่ย
บ้านเราก็ อีกก้อน
ก้อนอะไร
ก้อนฝนตกก่อน
ก้อนเมฆเยอะเลย
ก้อนเมฆ
ต่อมา rainy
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 Rainy ก็ฝนตก
อ่า foggy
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 แปลว่ามีหมอก
มีหมอกมีหมอกแปลว่าอะไรอ่ะ
ต่อมา ก็มองไม่เห็นเช้าเช้ามาก็คือมีไอน้ำอ่ะ
อ๋อเหมือนอย่างนี้เหรอ
ต่อมา hot
หก
hot
หก
แปลว่าอะไร อากาศทำไมเลย
อากาศร้อน
ร้อนเก่งมาก ต่อมา snowy
Snowy
แปลว่าอะไร
อากาศเย็นอย่างนี้ไง
อากาศหนาวมีอะไรตกมาเลย
อากาศหนาวอย่างนี้
หิมะตกมา
หิมะตกมาหนาวอย่างนี้ไง
ใช่ หนาวอันนี้เรียกว่า cold
โคเลยอะ
ฟังก่อน cold แปลว่าหนาวนี่ sunny
โค เนี่ย นะ ท่านนี่
sunny
เริ่ม
แปลว่าอะไร
แปลว่าอาทิตย์
แปลว่าท้องฟ้าแจ่มใส
ไม่ใช่ครับ
ต่อมา stormy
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 แปลว่าอะไร
แปลว่ามี
มีพาอะไรเนี่ย
พายุ
พายุเก่งมากอ่ะ
พายุพายุลมแรงเหรอ
อ่านก่อน ใช่ windy
Windy
cloudy
Cloudy
rainy
Rainy
foggy
Foggy
hot
หก
hot
หก
snowy
Snowy
sunny
Sunny
cold
Cold
stormy
Stormy
เก่งมาก
โอเคเล่นเหรอ?